เรามาเริ่มที่ลายแรกกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นความยาวที่ยาวที่สุดในร้านนะคะ อันนี้จะอยู่ความยาวที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด เซนไทยนะคะ สำหรับความยาวนี้นะคะ ผู้ชายสามารถสวมหัวใส่ได้สบายๆเลย ดังนั้นสะดวกในการสวมใส่แน่นอนจ้า เรามาดูที่ตัวลายเนาะ ตัวลายเนี่ยจะเป็นลายที่เราเรียกว่าลายผ่าหวายนะคะ ลายผ่าหวายเนี่ยก็คือเป็นลายที่เป็นห่วงๆต่อกันแบบนี้เลยนะคะ ผ่าหวายอันนี้จะเป็นผ่าหวายตัดลายนะคะ ดังนั้นความเงาความสะท้อนแสงเนี่ยมีแน่นอนนะคะ อันนี้จะเป็นผ่าหวายแบบระดับกลางๆโป่งนิดนึงนะคะ แล้วก็ที่ร้านจะมีแบบตันด้วยนะจ๊ะ มาดูที่ลายถัดไปกันเลยค่ะ ลายนี้นะคะ จากความยาวสั้นกว่าลายที่หนึ่งนิดนึงนะคะ ความยาวจะอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า เซนไทยนะคะ ลายนี้เนี่ยเราจะเรียกว่าลายเกลียวเชือกนะคะ ลายเกลียวเชือกเป็นยังไงก็คือลายที่มีลักษณะเป็นห่วง แต่ห่วงเขาจะบางกว่าผ่าหวายนะ อันนี้จะเป็นห่วงสองห่วงต่อกันแบบนี้เลยค่ะ อย่างนี้นะ แล้วก็ตัวของห่วงเนี่ยของเขาเนี่ยจะสามารถกิ้งไปกิ้งมาพลิกไปพลิกมาได้นะคะ ข้อดีของคนที่ใส่แบบที่เป็นสร้อยคอแบบห่วงนะคะ ก็คือมันจะไม่ค่อยบาดคอนะคะ อ่าเรามาดูส่วนของตะขอนะคะ ตะขอของลายเกลียวเชือกเนี่ยค่ะจะเป็นห่วงแบบนี้เลยนะจ๊ะ เรามาดูที่ลายถัดไปเลยค่ะ ลายนี้ไม่พูดไม่ได้เลย เพราะเป็นลายที่ขายดีมากๆเลย น่าจะขายดีในทุกๆร้านนะคะ อันนี้เนี่ยก็คือลายเบนนั่นเองนะคะ ลายเบนเนี่ยจะมาในความยาว ยี่สิบห้า เซนนะคะ ไม่ได้ยาวมาก แล้วก็ไม่ได้สั้นมากนะคะ อ่าสำหรับคนที่แบบไม่ชอบลายที่มันเป็นห่วงๆเนี่ย ลายเบนถือว่าตอบโจทย์ เพราะว่ามันเป็นการถักกันทั้งเส้นอย่างนี้นะคะ ราคานะคะอยู่หนึ่งสลึงตอนนี้เนี่ยอยู่จะอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กลางๆนะคะ เจ็ดพันห้าร้อย เจ็ดพันสี่ร้อย เจ็ดพันห้าร้อย เจ็ดพันหกร้อย ประมาณนี้แล้วแต่ร้านแล้วก็แล้วแต่ราคาทองนะคะ ก็ราคาก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะ จากแต่ก่อนที่ ห้าพัน ก็ขึ้นมา หกพัน แล้วนี่ก็มา เจ็ดพัน แบบกลางๆปลายๆแล้วเนาะสำหรับหนึ่งสลึงจ้า มาที่ลายที่สี่กันเลยค่ะ ลายขายดีตลอดกาลแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นลายโบราณนะ เขาเรียกว่าลายคดกิจนะคะ อันนี้จะคดกิจจริงๆแล้วมีสองประเภทนะคะ คือคดกิจตัดลายกับทับลาย อ่า แล้วก็มีคดกิจโป่งนะคะ อันนี้เราเอาคดกิจที่เป็นส่วนของตัดลายมาให้ดูก่อนนะคะ จะลักษณะจะเป็นเหมือนกับสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้นะคะ ต่อต่อกันแบบถี่ๆเลยนะจ๊ะ สำหรับผู้ชายนะคะที่ส่วนใหญ่ที่จะใส่เครื่องประดับทองที่เป็นเน้นเรื่องความแข็งแรงใส่ได้ทุกวันอย่างนี้นะคะ มากกว่าความสวยงามของผู้หญิงนะคะ ก็จะนิยม แบบนี้มากๆเลยนะคะสำหรับคดกิจนะคะ คดกิจนะคะ ตอนแรกๆเนี่ยพอเขาใส่เขาจะแข็งๆหน่อยเนาะพอลักษณะของอรูปแบบของเส้นนะคะ แต่พอไปใส่นานๆเนี่ยมันก็จะเข้ากับคอแล้วก็พอดีกับคอนะคะ ก็จะนิ่มลงนะคะ คดกิจตัวนี้ที่ร้านนะคะ จะมีความยาวที่ยาวหน่อยนะคะ ประมาณ ยี่สิบหก เซนแล้วก็ส่วนกลางๆนะคะ ก็คือประมาณ ยี่สิบสี่ เซนไทยจ้า มาที่ลายถัดไปนะคะที่พูดก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือคดกิจทับลายนั่นเองคดกิจทับลายต่างกับตัดลายตรงที่ว่าเขาจะเป็นลักษณะที่กลมๆกว่านะแล้วก็ต่อต่อกันไม่ใช่เป็นเงานะคะ ไม่ได้มีการตัดลายอะไรแบบนี้ จะเป็นลักษณะด้านๆนะคะ อันนี้คือแล้วแต่ความชอบของอลูกค้าเลยนะคะคดกิจจริงๆแล้วมีหลายประเภทมีทั้งโปมีทั้งตันทับลายตัดลาย สามารถเลือกชมกันได้นะคะ แต่ว่ารับรองว่าคดกิจเนี่ยเป็นลายที่แข็งแรงมากๆเลยจ้ามาที่ลายที่หกกันแล้วค่ะ เอาใจสายวัยรุ่นนิดนึงนะฮิปฮอปนิดนึงจ้า อันนี้นะคะเป็นลายเลสนะคะ ลายเลสเนี่ยปกติเราจะเห็นในพวกในข้อมือหรือว่าในซวกสร้อยคอพวกสองสลึงหนึ่งอ่าหนึ่งบาทนะคะ อันนี้เขาทำมาในหนึ่งสลึงก็จะเป็นแบบอ่าราคาเบาๆหน่อยเนาะ อันนี้ถ้ามาดูที่ตัวเส้นนะคะ อันนี้เขาจะเป็นลายแบบเป็นเลสอะพูดง่ายๆก็คือมันจะเล็กๆแล้วมันก็ต่อๆกัน มีความตันมากๆเลยนะจ๊ะสำหรับลายนี้ อันนี้ความยาวจะยาวไม่มากนะ ประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะใส่นิยมการใส่แบบติดคอนะ โชว์ลายสร้อยนะคะ แล้วก็จะไม่ใส่จี้พาอะไร จะใส่โลนๆนะจ๊ะ ส่วนห่วงก็จะเป็นแบบนี้เนาะ อย่างนี้เลยจ้าเรามาที่เส้นถัดไปนะคะ เส้นนี้ก็ยังจะเป็นลายที่เป็นแบนๆเหมือนเดิมเนาะ แต่ว่าเส้นนี้เนี่ยจะมีความแข็งกว่านะ ใส่แรกๆเนี่ยมันจะแข็งนิดนึงนะคะ อันนี้มันจะคล้ายๆกับเป็นทรงแบบเนี้ยต่อกันติดกันนะคะ ทั้งเส้นเลยนะ อันนี้จะมีความตันแล้วก็แข็งแรงนะคะ ลายแบบนี้นะคะมีสองแบบนะคะ อันนี้จะเป็นแบบที่หนาขึ้นมาหน่อย อีกแบบหนึ่งจะเป็นบางแล้วก็เล็กกว่านี้นะคะ แต่ว่าความยาวจุดอยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ เซนเนาะ ประมาณนี้เลยค่ะ ต่อมานะคะลายถัดไปนะคะ เรามาดูที่มันมีการแบบตกแต่งด้านข้างกันบ้างนะคะ จะได้ไม่เบื่อกันเนาะ ลายนี้เป็นลายที่โป่งเลยนะคะ บอกก่อนเลยนะสำหรับคนที่ต้องการใส่อะไรที่มันใหญ่ขึ้นมาหน่อยสำหรับลึกถลึง แล้วก็แบบมันไม่จมคอนะคะ อันนี้เราเรียกว่าลายทาโร่อ่ะเป็นลายแบบนี้นะจ๊ะ ลายโปร่งเนี่ยลูกค้าต้องระวังนิดนึงในการสวมใส่นะคะ ด้านข้างเขาจะมีการแต่งข้างเป็นไม้ขีดไฟแล้วก็โอ่งนะคะ มีการตกแต่งเป็นคล้ายๆรูปตัวเอสแบบนี้เลยจ้า มาที่ลายถัดไปค่ะ เป็นรองสุดท้ายแล้วนะ เป็นลายที่เก้าค่ะ เมื่อกี้โป่งไปแล้ว อันนี้มาตันแบบตันมากๆเลยนะคะ อันนี้จะเป็นลายที่เรียกว่าสีตองตันนะคะอ่าเนี่ยมันจะเล็กมากแล้วก็ตันมากด้วย แล้วก็ข้างๆเขาจะแต่งข้างเป็นไม้ขีดไฟแบบนี้นะ มีการจิกเพชรแบบนี้เล่นลวดลายแบบนี้นะคะสำหรับผู้ชายที่ต้องการใส่หนึ่งสลึงที่ค่อนข้างที่จะเล็กนะจ๊ะ มาที่ลายสุดท้ายกันแล้วนะคะ ในลายที่สิบนะ หรือว่าเรียกว่าโซ่ฝรั่งหรือว่าโซ่แบนก็ได้นะคะ ลายนี้เนี่ยจะเป็นลายที่ผู้ชายนิยมใส่กันนะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นในผู้ใหญ่นะคะ เพราะเป็นลายพื้นๆนะ สามารถใส่ได้ทุกวันแล้วก็ใส่ได้กับทุกชุดด้วยนะจ๊ะสำหรับลายนี้ ความยาวอยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะจ๊ะ นี่คือสร้อยคอที่ร้านทิพย์เกสรแนะนำนะคะสำหรับผู้ชายคุณผู้ชายที่ต้องการใส่สร้อยคอหนึ่งสลึงนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นบางส่วนเท่านั้น เอาไว้ประกอบการตัดสินใจหรือว่าดูไว้ก่อนดูลายไว้ก่อนที่จะเข้าไปซื้อที่ร้านทองจริงๆได้เลยนะจ๊ะ หากใครชอบรีวิวทองแบบนี้นะคะ หรือว่าความรู้เกี่ยวกับทองอื่นๆนะคะ ก็สามารถเข้าไปติดตามในช่องนี้ได้เลยนะ แล้วก็มีอีกสี่ช่องทางด้านบนนะคะ สามารถติดตามกันได้เลย หรือว่าจะมาเจอกันที่หน้าร้านก็ได้นะ ร้านเราอยู่พระประแดงสมุทรปราการจ้า